เฮ้ยอาหารเหี้ยจะคลางเสร็จ ผักเหี้ย นม อาหารกระป๋อง มายองเนส ใส่ ใส่ต่อ เอาใส่นม ใส่ไปเยอะ คนในตัว แป้งใส่ไป เฮ้ย น้ำยาล้างจาน ใส่เต็มที่ ฮ่าฮ่าฮ่า เออไปมือใส่เต็มที่ มาแล้วเริ่มกินกันดีกว่า เดี๋ยวก็ช้อน รสชาติมันขี้เลย เดี๋ยวจะใส่น้ำลายเต็มที่ ฟางกระทะ ใส่มายองเนส เออเทส่วนผสม คนให้ทั่ว รอเวลา เริ่มกันได้เลยไอ้พวกสัตว์เอ้ย เรามาทำวิปครีมกันดีกว่า ผสมเลยนะ โอ้ และนี่คือสุดยอดของอาหาร แล้วก็แยมจาก จากไข่ปลาวาฬ เออ รสชาติมันหมวยปลาวาฬเลย เป็นไงมั่ง อร่อยไหม โอ้มันคงบอกว่าอร่อยสินะ จบกันได้แล้วไอ้พวกเหี้ย